สวัสดีค่ะ
既然大家都是
มาเด้อจ้า มากินข้าวน้ำกันจ้ะ วันนี้กินเมนูส้มตำรสแซ่บๆจ้ะทุกคน
一件事情，
อันนี้ก็จะเป็นหนังไก่ทอดจ้า
还是你
เอาไหม เพราะว่ากำข้าวเหนียวไว้เมื่อกี้ มาเด้อจ้า มากินส้มตำรสแซ่บๆด้วยกันจ้า
好了，现在事情
อันนี้ก็จะเป็นหนังไก่ทอดจ้า
不要装过去。
ลาบหมูจ้าทุกคน ยั่วๆจ้า ข้าวร้อนๆเต็มกระติบเลยจ้า
你要是叫我过去，那会没事。直接打电话报警，吧。好了，没事了。
ป้าเผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ด
หรอ ไม่สั่งว่าจะเผ็ดนะแต่ละอัน
确实是陆叶先动手，至于为什么，你们可以去看一下直播。
ที่บินนะคะ
明生的手受伤是意外，没错，确实跟这个有关系。但明生的手之前有旧伤，这是打职业比赛的选手金简司令，他思维这样的正常。
不管怎么，陆月就是
但我会让那些欺负队友的人后悔两个字怎么写。
กรอบอร่อย ตักกินได้ได้พอส้มตำหมูเบิดอะไปทั้งพ่อแม่บอก
วางไว้นั่นแหละมันมอง
เจ๊กาพ่อบอก
ไม่เก็บ
有时间嘚瑟，还不如去扩充一下你的知识面。话说是该给他的位置，
หอมสะระแหน่ลาบหมู
对吧？
แม่กินไปเนี่ยรอบนึงแล้ว ขนมจีนอบแห้งนะคะทุกคน เส้นเหนียวนุ่มอร่อยอร่อยนะคะ มีทั้งหมดนะคะทุกคน ห้าสีนะคะ ไม่ใช่สี่หกสีค่ะทุกคน Family ไลฟ์สไตล์ นะคะ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ กินกับขนมจีนนะคะ อยากกินตอนไหนเราก็กินนะคะทุกคน ต้มสิบนาทีค่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ กินกับส้มตำอร่อยอร่อยค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม เส้นเหนียวนุ่มรับรองคุณภาพเลยนะคะทุกคน ขนมจีนอบแห้งของ Family ไลฟ์สไตล์ นะคะ ไปกินต่อทุกคน กินส้มตำกันต่อ ส้มตำอร่อยอร่อย
我没看出来你来那个，我的那个
นะคะ
我
เห็นไหมคะทุกคน
对。
อืม กรอบ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ